เมื่อวันที่ 5 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ 4 เมษายน ตำรวจสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายบริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ต.วังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองโดยพบศพนายสงวน สงวนนามสกุล อายุ 72 ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของกิจการรับซื้อยางรถยนต์เก่าถูกคนร้ายใช้มีดทำครัวแทงที่ชายโครงขวา2แผลนอนเสียชีวิตจมกองเลือดบนที่นอนขณะที่เงินสดและโทรศัพท์มือถือหายไปคาดว่าน่าจะถูกคนใกล้ตัวฆ่าชิงทรัพย์ เบื้องต้นพบผู้ต้องสงสัยคือนายสมบูรณ์ขอสงวนนามสกุลอายุ 52 ปีลูกน้องที่ทำงานด้วยกันเพียง 20 วันภายหลังรวบรวมพยานหลักฐานก่อนขอหมายจับจากศาลอย่างไรก็ตามหลังก่อเหตุเสร็จปรากฏว่านายสมบูรณ์ได้ไปเที่ยวกินดื่มที่ร้านคาราโอเกะอำเภอแกลงจังหวัดระยองก่อนจะก่อเหตุทำร้ายหญิงสาวในร้านมีการจับตัวใช้มีดจี้คอข่มขู่บอกว่าเพิ่งฆ่าคนตายมาด้วยภายหลังพนักงานร้านช่วยเหลือเอาตัวหญิงสาวออกมาได้อย่างปลอดภัยพร้อมแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรแกลงเข้าจับกุมตัวไปดำเนินตามกฎหมายโดยทางสถานีตำรวจภูธรวังจันทร์จะอายัดตัวไปดำเนินคดีฆ่าชิงทรัพย์อีก คดีด้วย